สวัสดีครับมื้อนี้ทั้งช่องกับมางาน ย่าโมเก่าครับมื้อนี้มีการบินโดรนนะครับโดรนแปลภาษานะครับโดรนแปลภาษานะครับ
ถือว่าเป็นปรากฏการณ์พิเศษนะครับและเป็น ไฮไลท์พิเศษสำหรับค่ำคืนนี้ในการเฉลิมฉลองชัยชนะท่านท้าวสุรนารี
อุ้ยสุดยอดเลยครับเพราะ ชมมานำกันเลยนะครับแล้วก็ฟังมันบอกไปเลยนะครับว่า ทางช่องกติบ่ได้เว้าหลายนะครับมาชมนำกันเด้อครับนะครับโดรนติดขึ้นฟังนึงฟังหน้านะครับแล้วก็เบิ่งโอ้ประชาชนเพิ่น
ครบรอบ 199 ปี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับจังหวัดนครราชสีมา
แห่ มารอดูนะครับ
ได้จัดการแสดง
มารอชมโดรนนะครับโดรนแปลภาษานะครับหลังจากที่เปิดงานแล้วนะครับ
โดรนแปรอักษรจำนวน 500ลำให้กับพี่น้องชาวโคราช
ที่เพิ่นจุดพลุแล้วนะครับ เข้ากับมาชมน้ำกันเลยนะครับ
ได้ชมกันนะครับ ซึ่งถือว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่พี่น้องชาวโคราช
ชมไปด้วยกันเลยนะครับเนี่ยฟังมันเว้าน้ำกันเลยนะครับเพิ่น นะครับเป็นโอ้สุดยอดนะครับเป็นรูป
ตั้งตาตั้งใจชมกันนะครับ
หลายๆอย่างครับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับ
ซึ่งการแสดงนั้นจะมีอีก 3 คืน
เมืองโคราชนะครับ ชมไปด้วยกันเลยนะครับ
นะครับ ก็คือคืนนี้และคืนพรุ่งนี้และอีก1คืนคือวันที่ 25 มีนาคมนะครับ อีก 2 นาทีครับ ขออนุญาตได้ ให้โดรนได้เตรียมความพร้อมทั้งหมดนะครับ พวกเราทั้งหมดที่อยู่ในบริเวณนี้เตรียมกล้องมือถือนะครับ ให้พร้อมนะครับ
ค่ะแต่ตอนนี้นะคะขอความร่วมมือตอนนี้คนเยอะมากโปรดดูแลทรัพย์สินของท่านด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะขออนุญาตว่าทุกท่านนะคะอย่าเพิ่งกรูขึ้นมาบนนี้นะคะอันตรายนะคะอันตรายนะคะขอความร่วมมือด้วยนะคะเดี๋ยวเราดูนะคะเดี๋ยวเราดูโดรนนะคะดูโดรนแปลอักษรด้วยกันแต่ว่าขอความร่วมมือว่าตอนนี้คนเยอะมากค่ะ
ครับ ครับและแต่ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่กับท่านสจคุณพ่อชุน สิริชัยคีรีโกศลนะครับในนามสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาอันก็เราก็ต้องขอบคุณสภาวัฒนธรรมและทุกขบวนที่ทำความสำเร็จให้เกิดขึ้นในวันนี้ครับพี่น้องประชาชนที่รักครับ ในตอนนี้บรรยากาศการถ่ายรูปยังคลาคล่ำไปด้วยพี่น้องประชาชนทุกๆคนนะครับยังชื่นชมกับบรรยากาศของการ ในพิธีเปิดงานฉลอง
เดี๋ยวขอความร่วมมือด้วยนะคะ
อีก1 นาทีครับ ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องชาวโคราชที่รักและเคารพทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมกันรวมพลังณลานอนุสาวรีย์แห่งนี้แสดงออกถึงความจงรักภักดีนะครับแสดงออกถึงความกตัญญูที่มีต่อท่านท้าวสุรนารีนะครับและวันนี้อีกหนึ่งความน่าสนใจและอีกหนึ่งของการเปิดงานเฉลิมฉลองชัยชนะท่านท้าวสุรนารีกำลังจะเริ่มขึ้นบนท้องฟ้าเมืองนครราชสีมาแห่งนี้นะครับ
เรา คุณนุชครับคนยังคลาคล่ำอยู่เคลื่อนไปไหนไม่ได้เลยเพราะว่าทุกคนยังอยู่ในกลิ่นไอของความชื่นชมในพิธีเปิดที่ยิ่งใหญ่และก็เป็นความภูมิใจของพวกเราชาวนักเราคาดไม่ถึงว่าพี่น้องประชาชนจะให้ความสนใจกันมากขนาดนี้นะครับเพราะว่าหลังจากที่เราทำพิธีเปิดพี่น้องประชาชนก็เข้ามาเต็มกันไปหมดทำให้เราเกิดความภูมิใจนะครับ
ณ บัดนี้ ขอเชิญพี่น้องชาวโคราช ร่วมชมโดรนแปลอักษรย้อนรอยประวัติศาสตร์วีรกรรมท่านท้าวสุรนารีสู่อัตลักษณ์แห่งเมืองโคราช ทางด้านหน้าศาลากลางของเราขณะนี้โดรนจำนวน500ลำขึ้นมาแล้วครับพี่น้องเสียงตบมือดังๆ ขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดนครราชสีมากระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา และพี่น้องชาวโคราชทุกท่านครับและณบัดนี้ เชิญชมภาพที่หนึ่งครับ เมื่อข้าศึกบุกประชิดเมือง ชาวโคราชไม่อาจจะยอมจำนน มือของหญิงกล้าผู้นี้ ยกดาบขึ้นสู่ฟ้า ดังประกายสายฟ้าส่องการรัตติการปลุกจิตวิญญาณแห่งนักรบ แห่งเมืองโคราช แววตาของแม่ยาโม เปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญแสดงถึงความมุ่งมั่นที่ไม่อาจสั่นคลอน ย่าโมไม่ใช่เพียงผู้หญิงชาวบ้านหากคือผู้นำผู้รวมพลังแห่งการต่อสู้ของชาวโคราชเพื่อเสรีภาพและการยืนหยัดอย่างภาคภูมิใจ วีรสตรีหญิงกล้าผู้ไม่เคยจางหายไปจากหัวใจของชาวโคราชอนุสาวรีย์ของย่าโมยังคงยืนสง่าเป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธาและพลังใจของลูกหลานชาวโคราชตลอดไป ประตูชุมพล ไม่ใช่เพียงป้อมปราการแห่งอดีตแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศและความภาคภูมิใจของลูกหลานยะโมเปรียบดังประตูที่เชื่อมประวัติศาสตร์สู่เมืองโคราชสู่ปัจจุบัน แมวโคราชหรือแมวสีสวาทเป็นแมวมงคล พันธุ์ไทยเปี่ยมด้วยอัตลักษณ์เฉพาะตัวสะท้อนถึงรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมไทยและแมวไทยสู่ซอฟต์พาวเวอร์ยุคใหม่ อันทรงเสน่ห์สู่สายตาชาวโลก เขาใหญ่เที่ยงแหล่งท่องเที่ยว Unseen New Series เมืองลอยฟ้าแบตเตอรี่พลังงานสะอาดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียหนึ่งในเส้นทางสามมรดกโลกยูเนสโกจังหวัดนครราชสีมาอ้อมล้อมไปด้วยขุนเขาสายลมพัดผ่านกังหันลมดังเสียงธรรมชาติที่รอการต้อนรับทุกผู้คนสู่ เมืองโคราช นี่คือความยิ่งใหญ่ของเมืองโคราชขอเสียงพี่น้องชาวโคราชตบมือดังๆเพื่อเป็นการขอบคุณกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา กระทรวงวัฒนธรรม และขอเสียงตบมือให้กับท่านรัฐมนตรีสุดาวันด้วยครับพี่น้องครับ และสำคัญที่สุดครับ ต้องขอขอบคุณ พ่อเมืองโคราชของเรา ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ชัยวัฒน์ชื่นโกสุม และข้าราชการในจังหวัดนครราชสีมาทุกท่านครับขอเสียงขอบคุณจังหวัดนครราชสีมาครับ การแสดงโดรนในครั้งนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าขาดการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับผม และขอขอบคุณ ท่านดร.ยลดาหวังสุภกิจโกศลท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาครับขอเสียงตบมือดังๆให้กับแม่หน่อยครับ และนี่คือ Amazing Thailand นะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับพี่น้องชาวโคราชทุกท่านนะครับและในบัดนี้นี่คือการเปิดงานฉลองชัยชนะท่านท้าวสุรนารีครบรอบ 199 ปีอย่างเป็นทางการขอเสียงตบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องครับ เราจะมีการแสดงโดรนทุกวันนะครับวันที่ 24 เวลา 19 นาฬิกาและวันที่ 25 เวลา 18 นาฬิกา 45 นาทีนะครับก็ขอเชิญพี่น้องร่วมชมในค่ำคืนทุกค่ำคืนนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้และวันมะรืนอีกวันหนึ่งนะครับและณบัดนี้ก็ขอเชิญพี่น้องได้ร่วมสนุกสนานเที่ยวชมงานอย่างมีความสุขนะครับ
ค่ะ
และที่สุดนะครับการแสดงแต่งามอันตการตาของผู้และ อาการแบกสอนต้องขอเสียงตบมือให้กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับพี่น้องครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านครับพบกันพรุ่งนี้ขอให้ร่ำรวยทุกท่านครับ
ครับพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพทุกท่านครับตอนนี้เรากำลังอยู่ในบรรยากาศของการถ่ายรูปบรรยากาศของความสุขบรรยากาศของความชื่นชมการได้รับพรจากคุณย่าโมครับคุณนุชครับ
ค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะก็การถ่ายทอดสดนะคะตอนนี้โดยทางประชาสัมพันธ์จังหวัดและทาง KCTV ของเรานะคะก็ต้องบอกว่าเห็นไหมคะว่าพี่น้องของเราเยอะมากเลยค่ะพี่